สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ของป้าเล็กเนาะ เพื่อนๆก็ดูนะคะ จากวันที่ป้าเล็กทำคลิปตอนนี้สูงมากๆเลยค่ะ แต่ละต้นนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ขึ้นเยอะมากๆงามมากเลยนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ดูในวันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่มาดูการเจริญเติบโตของว่านเสน่ห์จันทร์เท่านั้นนะคะ ป้าเล็กอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะ ดูสังเกตดูนะคะ สองใบที่เกิดมาใหม่นี่เลยนะคะ เขากลายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะใบนะคะ ลายลายใบของเขาเนาะ มีความสวยงามโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ แตกต่างไปจากใบอื่นๆของเขาเลยนะคะ เพื่อนๆดูเนาะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆดูเนาะก็คือ ว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ดำต้นนี้ก็กลายเหมือนกันนะคะ ขอบ ใบรอบนอกของเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตรงกลางใบก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นมัน นะคะ เป็นมันวาวเลยเนาะดูนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ เขาก็จะ มีทั้งหมดสามใบนะคะ ที่เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนใบอื่นๆก็จะเป็นปกตินะคะ แล้วก็ต้นอื่นๆเนาะก็จะเป็นปกตินะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในดงว่านกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ ดูได้เลยนะคะ แต่ละใบเนาะ มีความสวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ อันนี้เสน่ห์จันทร์หอมนะคะ ดูสิคะ ใบสวยเขียวเป็นมันวาวเลยค่ะ เรียกได้ว่าทุกต้นเนาะเจริญงอกงามเติบโตได้ดีมากๆ จนแบบว่า พื้นที่นะคะ แคบไปโดยสิ้นเชิงเลยเนาะ เพราะว่าเขาซ้อนกันนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ มองมุม มองมุมสูงก็สวยมากๆเลยเนาะ เห็นไหมคะ ถ้าใครพอจะมีข้อมูล หรือว่ามีความรู้เนาะทางด้านที่ สาเหตุของเขานะคะ ที่กลายเป็นแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละค่ะ